เฮ้อคอมเราก็มีแต่ดันตัดต่อบนคอมไม่เป็นเนาะอยากทำงานบนคอมจังเพราะว่ามันมีหน้าจอที่ใหญ่กว่า แต่ติดปัญหาตรงที่เราตัดต่อบนคอมไม่เป็นเลยดิถ้าเป็นไปได้เราก็อยากฉายหน้าจอมือถือเข้าคอมแล้วก็ตัดบนคอมเลยน่าจะง่ายกว่านะ แต่มันจะทำแบบนี้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็ถ้าทำได้ก็คงจะยากแหละ มันเป็นไปได้ครับ และก็ไม่ได้ยากด้วย เพียงแค่เรามีโปรแกรม Mirroid อยู่บนคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถควบคุมมือถือของเราผ่านคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับ นี่เป็นไงครับ ตอนนี้ก็คือผมใช้เมาส์เนี่ยควบคุมมือถือของผมได้แล้วนะครับ และยังไม่พอแค่นั้น เรายังสามารถเล่นเกมมือถือผ่านแป้นพิมพ์ของคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับผม ส่วนวิธีการตั้งค่าแป้นพิมพ์ก็ง่ายๆเลยเพียงแค่คลิกไปที่รูปแป้นพิมพ์เลยนะครับ เราก็สามารถเลือกปุ่มมาวางบนหน้าจอของเราได้เลยนะครับ
Yeah. This is straight from the country right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put 26 on Benzo's dirt roads.
สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆเลยเพียง search คำว่า Mirroid MIRROID กด Enter ไปเลยครับ จะขึ้นเว็บไซต์ mirroid.io กดเข้าไปแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ หรือที่ง่ายกว่านั้นสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการตั้งค่ามือถือให้ภาพขึ้นหน้าจอก็ทำได้โดยการเสียบ USB เลยเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็คลิกไปที่การถ่ายโอนไฟล์นั่นเอง จากนั้นเปิดการตั้งค่ามือถือแล้วเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ จากนั้นก็กดที่หมายเลขบิวจำนวน 7 ครั้งเพื่อเข้าสู่โหมดนักพัฒนา เมื่อเปิดโหมดนักพัฒนาแล้วทำการกดกลับไปหน้าตั้งค่าใหม่และหาคำว่าตัวเลือกนักพัฒนา จากนั้นทำการกดเปิดการแก้ไขข้อบกพร่อง USB เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็จะเห็นจอมือถือของเราโผล่ในจอคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ การทำงานต่างๆ ก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆสนใจสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว FreeFire ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนนะครับผมนะก็สวัสดีตอนเช้ากันด้วยนะครับก็วันนี้นะครับผมก็คือจะมีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับก็คือเป็นของที่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยก็คือตั้งตารอคอยกันมาตั้งนานแล้วนะครับนะก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับนะก็คือจะเป็น skin ของรถกระบะนั่นเองจะมาแล้วนะครับวันนี้ก็คือจะเป็นข่าวสารนะครับนะก็คือเป็น skin รถกระบะเนี่ยมีภาพหลุดเข้ามาแล้วนะครับผมว่ามันจะเข้ามานะครับใน patch นี้นะครับก็คือน่าจะหลังจากอัปเดต patch ใหม่ก็อาจจะเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าจะเข้ามาตอนไหน แต่ผมจะพามาให้คุณผู้ชมดูเฉยๆนะครับนะว่ามี skin กระบะเข้ามาแล้วตามที่ทุกคนเนี่ยรอคอยเลยนะครับนะผมคิดว่าอาจจะเป็นข่าวสารที่ดีเพราะว่าบางคนเนี่ยก็รอ skin รถกระบะเอ้ยทำไมไม่ได้มาสักทีรถกระบะเนี่ยมันมาก่อนรถอื่นอีกต่างหากแต่ทำไมไม่มีเลยสำหรับ skin รถกระบะใช่ปะเพราะว่ารถกระบะเนี่ยมีก่อนรถบิ๊กฟุตรถอะไรพวกนี้ก่อนเลยนะครับแต่ทำไมมันยังไม่มีตอนนี้คือมาแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะมาตอนไหนผมก็ไม่มั่นใจเลยครับนะก็เดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดูเลยนะครับผมนี่นี่เลยนะครับนะสวยไหมคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นลวดลายคล้ายๆแบบเป็นนกนั่นเองเป็นนกเหยี่ยวนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นลายสีทองแล้วก็ตัดน้ำเงินนั่นเองนะคุณผู้ชม ดูแบบน่าดูมากเลยนะครับคุณผู้ชมแบบเด่นจัดเลยอ่ะโคตรสวยดูสิ เป็นไงคุณผู้ชมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาในรูปแบบไหนจะเป็นแบบไฟล์พาร์ทหรือจะเป็นแบบอะไรแบบให้เติมเพชรหรือว่าจะแบบยังไงผมก็ต้องรอดูนะครับนะจึงว่าในกิจกรรมอะไรก็ต้องรอดูนะครับผมนะผมก็มาแจ้งข่าวสารสั้นๆแค่นี้แหละครับผมก็มีหลายๆคนอยากให้ผมเล่นให้ดูเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นเป็นโหมด rank C1 กันก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นในเกมดูนะครับนะก็ไปรับชมในตัวเกมกันเลยนะครับผมไปกันเลยเอาละครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็สุ่มมาเจอเป็น map เกาะสวรรค์เลยเนาะ ตอนนี้ก็คือมาเป็น 4-1 นะครับผมนะก็อยู่แพลตินัม2อยู่เลยอ่ะก็คือช่วงนี้เปิดเทอมมาผมไม่ค่อยได้เล่นเลยเนาะไม่รู้จะไหวหรือเปล่าทันหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยมีคนเก็บจับปืนแล้วใจเย็น <laughs> มีคนเก็บปืนละ อุ้ยมีปืนนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีคนแถวไหนมั่งแถวนี้ก็คือผมได้ยินเสียงจากคนจับปืนแล้วนะ นี่ไง ตั้มโดนหัวเป็นไง เอาโผล่มาดิโผล่มาดิ โผล่มาดิครับโผล่มาดิครับ โอ้ อุ๊ยไม่กล้าดิเราอะ โอเคคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงใครเอ่ย ว้าวนี่เป็นไงโอ้โห อุ้ยคุณผู้ชมโอ้ยผมจะตาย โอเคครับผมก็มาโดดใหม่แล้วนะเมื่อกี้เจอแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะโอ้โหแรงแพทที่ดำทำไมมีแต่คนโหดๆนะ โอ้โหตอนนี้ก็คือ ลงเป็นบราซิเลียนะครับนะก็มาเป็น map ชำระบาปเมื่อก่อนก็คือ map ชำระบาปก็โดนเอาออกไปช่วงหนึ่งเนาะตอนนี้กลับมาแล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยเนี่ย เพิ่งมาเจอครั้งแรกเนี่ยมีคนลงกับเราประมาณกี่คนเนี่ย โห2-3 ตี้เลยนะคุณผู้ชมผมมาเป็น 2-1 นะครั้งนี้คือ 4-1 ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวจริงๆอ่ะเจอแต่คนโหดๆเขาลงถึงก่อนผมอีกแล้วก็คือเขามีฟอลโก้เนาะคุณผู้ชม ฟอลโก้คือแบบโกงจัดอะลงไวโคตร อุ๊ย ไม่มีปืนชาร์จเลยเหรอ ขอปืนชาร์จหน่อยเฮ้อะ ขอปืนชาร์จหน่อยเฮ้อะอุ๊ย โอ้โหเอ้ย P90 คุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีกี่คนนะ <laughs> เราต้องคำนวณให้ดีก่อนรู้สึกว่าข้างหน้าผมนี่แหละจะมีคนหนึ่งนะ ไป ลุย อยู่แถวไหนนะ นี่ อยู่ข้างบนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น MP40 อุ๊ย อยู่ในบ้านแน่เลย อุ้ย เกือบตาย เดี๋ยวนะเดี๋ยว ใจเย็นๆ อุ้ยดาวหนึ่งคุณผู้ชมโอ้โหผมเกือบตายนะเมื่อกี้ยาก็ไม่มี เพื่อนเข้ามาอีกแล้ว หัวขึ้นข้างบนก่อนนะครับผม คือแบบเดือดอะ ขอพันยาให้เต็มก่อนห้ามประมาทนะ อุ้ยยายังไม่เต็ม เขาจะขึ้นมาหรือเปล่านะ อาจจะไม่นะครับผมจะลงไปหาอีก ย่อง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  เขาอยู่ไหนเอ่ย อุ้ยผู้หญิงด้วยอยู่ข้างหลัง อุ้ยไม่โดนทั้งเม็ด อุ้ยแตกโอ้โหไม่โดนสักเม็ดเลยกะจะลากหัวนะครับผม แบกสาวแล้วเราอ่ะตายทั้งคู่ไปดิโชว์แอคไงโชว์แอคไง <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเจอคนอีกแล้วอยู่ข้างหน้าผมเลยนะครับผมนะเจอคนหนึ่งนะอยู่หน้ารถตู้เลย เขากำลังวิ่งไปตรงบ้านบราซิเลียแล้วก็มีคนขับรถมาด้วย ขอเอาคนขับรถก่อนอะไรกันก็อีกขับรถมอเตอร์ไซค์เหรอ อุ้ยโดนหัวไปคุณผู้ชม เพื่อนเขาอยู่ไหนนะเราต้องดูเพื่อนเขาก่อนเนาะ น่าจะอยู่หรือว่าที่เดียวกันกับเมื่อกี้นะคุณผู้ชมผมก็ไม่มั่นใจนะ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมเจอคนอีกแล้วอุ้ย แบบกำลังเต้นกับสาวกันเลยอ่ะ กำลังแอคกับสาวอ่ะคุณผู้ชม 2-1นะตอนนี้ ก็แบบเต้นกันหยอกกันอยู่เลยอ่ะคุณผู้ชมเขาไม่รู้จะเห็นผมหรือเปล่าเมื่อกี้ แบบเข้ามายิงเขาเลยอ่ะน่าจะตกใจพอควรนะ <laughs> อยู่ไหนเอ่ย อุ้ย ขออ้อมนะคุณผู้ชม นี่หัวแตกโอ้โห เป็นไงเอ็กซ์สาวอีกเละเจอแต่คนเอ็กซ์สาวคุณผู้ชม <laughs> คือแบบเต้นกันอยู่อ่ะ <laughs> แล้วผมไปเห็นพอดีเนี่ย บอกแล้วแบบดูคนบ้างนะครับผมอย่าแบบจีบกันอยู่นะ <laughs> อุ้ยผมเจอคนครับผมคุณผู้ชมหน้า airdrop เลย อุ้ย เป็นปืนอะไรผมก็ไม่มั่นใจผมก็กลัวนะเนี่ยผมกลัวเป็นแบบ M82B อ่ะคุณผู้ชม โอ้โหผมจะตายอุ้ยคุณผู้ชมโอ้โหเกือบตาย ดีนะผมมียาสูบอยู่นะ เขาเล่นผมอย่างนี้เลยไอ้วอลผมก็หมดโอ้โหไม่ ผมอยู่ที่โล่งด้วยนะเมื่อกี้ ผมบอกอุ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วใจเย็นครับขอโทษครับอุ้ย อุ้ยอุ้ย เกิน <laughs> ผมไม่น่าวิ่งเข้าไปเลยคุณผู้ชมอุ้ยโหดเกิน แต่งตัวแบบเป็นบอทมาเลยนะครับผมนะน่าจะโหดจริงนะคนนี้ธีรพัฒน์นะครับผมนะโอ้โห ลิงอะไรเนี่ย rank silver เหรอโหโหดยิงคนนี้คุณผู้ชมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับแล้วก็อาจจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันแล้วกันคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับ